ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Marvel Snap ง่ายดายเพียงใช้แค่ Snap ไอ ดี เท่านั้น มาพร้อมส่วนลดจัดเต็มและได้ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท ถ้ายังลดไม่หนำใจเพียงแค่คุณใส่โค้ด HasaWa ก็ยังรับส่วนลดได้อีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้ผมก็มีเรื่องมาขายเช่นเคยครับ และวันนี้เราอยู่กับ Thanos นั่นเอง ซึ่งทำไมต้องเป็น Thanos ตอนนี้นะ เพราะว่า Thanos ล่าสุดเนี่ยมีการปรับอัญมณีของเขานะ มาเริ่มอัญมณีกันเลยดีกว่า ขอแนะนำ Thanos กันก่อนนะ ใบแรกครับผม Space Stone เปลี่ยนจากที่เขาเปิดตัวจั่วหนึ่งแล้วก็ย้ายได้หนึ่งทีใช่ไหม เปลี่ยนเป็นเปิดตัวจั่วหนึ่งเหมือนเดิม แต่ว่ามีความสามารถต่อเนื่องเพิ่มขึ้นมาครับ ก็คือไม่มีอะไรสามารถหยุดการลงหรือย้าย Thanos ได้ หมายความว่า Thanos ของเราเนี่ยจะเปรียบเสมือนว่าเราเล่น War Machine ไปก่อนหน้าเลยนะ Thanos จะลงตรงไหนก็ได้ ลงตรงปิดก็ได้ ลงตรงเปิดก็ได้ ลงได้หมดเลย ติด Sandman ก็ลงได้ครับ ขอแค่มี Space Stone ยืนอยู่ ก็จะเหมือนเล่น War Machine ไปแล้วนั่นเอง ต่อมาเป็นหินแดงครับ Reality Stone ถ้าเปิดตัวเปลี่ยนพื้นที่ใหม่ จั่วการ์ดหนึ่งใบนี่เขายังไม่ได้แปลนะ ที่จริงตอนนี้เหลือแค่เปลี่ยนพื้นที่และเราจะไม่สามารถจั่วได้แล้ว จั่วจากหินแดงย้าย มองว่าย้ายไปหินส้มก็ได้ครับ คือตอนนี้ไม่ได้จั่วจากหินแดงแล้วนะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ต่อมาเป็น Time Stone ครับ อันนี้ไม่มีเวลานะ คือเปิดตัวครับ Thanos ใช้ Energy ลดลงหนึ่งหน่วยแล้วก็จั่วหนึ่งใบ ก็จั่วหนึ่งใบเหมือนเดิม ส่วนตรงที่ Thanos ใช้ Energy ลดลงหนึ่งหน่วยเนี่ย ก็คือ เราสามารถเล่น Time Stone ตั้งแต่ turn หนึ่งได้เลยนะ Thanos บนมือเราเนี่ยจะเหลือห้าจี้จนจบเกมเลยนั่นเองครับ ถ้าไม่โดน สาม เอ็ม คุมกำเนิดซะก่อนนะนะ ต่อมาเป็น Mind Stone ครับ เป็นสองจี้หนึ่ง power เหมือนเดิม ก็คือเปิดตัวเนี่ยไม่จั่วดอกหนึ่งแล้ว แต่จะ fix เลยว่าจั่วอัญมณีสองใบครับผม คือต้องมีอัญมณีให้จั่วเท่านั้นถึงจะจั่วสองใบ ถ้ามีใบเดียวใน deck ก็จั่วใบเดียวครับ มีไม่มีเลยก็ไม่จั่วนะมณี จั่วแค่มณีเท่านั้นครับ ต่อมาเป็น Power Stone เหมือนเดิมทุกอย่าง หนึ่ง สาม ต่อเนื่องค่ะ คุณเล่น Infinity ครบหกใบบวกสิบ Thanos ใช่ เหมือนเดิมใบนี้ ต่อมาครับ Soul Stone ครับเป็นหนึ่งหนึ่งนะ เปิดตัวครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับย้ายมาจากหินแดง แล้วก็มีความสามารถต่อเนื่องนะจะไม่ลด power แล้วครับ แต่เป็นต่อเนื่องครับไม่สามารถทิ้งหรือทำลาย Thanos ได้ ก็ Thanos เราจะเป็นอมตะเลยก็ว่าได้ครับ โดน Black Bolt โดน Silver Samurai ไม่ได้นะ หรือว่าโดนชางชีสอยก็ไม่ได้เช่นกัน แต่ว่าสิ่งเดียวที่ Thanos แพ้ในตอนนี้ครับ คือพี่หมูของเราสไปเดอร์แฮม เพราะว่าสไปเดอร์แฮมเนี่ยเขาเปลี่ยนมือซ้ายสุดไง ซึ่ง Thanos เนี่ยเริ่มมาด้วยซ้ายสุดอยู่แล้ว คือโดนพี่หมูทุบได้ได้ทุบได้ง่ายเลยเออประมาณนั้นนะ แต่ผมก็จะมาลองในคลิปนี้ครับว่า Thanos ตอนเนี้ยเป็นยังไงมีภาพเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่ง list ที่ผมในวันนี้นะ ขอแนะนำมาเลยใบแรกไซล็อกครับสองสองเปิดตัวจั่วหนึ่งเอ้ย ramp หนึ่งจี้ครับ turn หน้า ก็เอามาให้เล่นใบใหญ่ได้ไวขึ้นนะ ทั้ง Mockingbird ทั้ง Sasquatch ก็ถือว่าช่วยได้ครับไซล็อก ต่อมาน้องเจฟครับดอกสองที่เก่งที่สุดในจักรวาลลงตรงไหนก็ได้แล้วก็ย้ายได้หนึ่งทีนั่นเอง ต่อมา Red Guardian ครับสามสามเปิดตัวใบใบที่ power ต่ำสุดแล้วก็ลบสองให้ไปด้วย ก็เอามาแก้เหล่าลาวาน่าโปเอ็กแองเจล่าทีน่าไอรอนแมนมิทิกพระเจ้าออดแถวๆนี้ Red Guardian เก่งมากนะเนบูล่าก็โดนนะจริง ต่อมาไคล่าครับสามสี่นะต่อเนื่องครับการ์ดที่ให้หนึ่ง จีและหก จีทำลายไม่ได้ ก็เหล่าอัญมณีแล้วก็เหล่าดอกโผของเราทั้ง สามสี่ใบตรงนี้นั่นเอง ต่อมาโคซัมเมอร์ครับสามสี่นะหลังจากที่คุณเล่นการ์ดที่นี่จะได้ ramp จี้หนึ่งใน turn หน้า ก็เรามีมณีเยอะอยู่แล้วนะ เราก็ลงไปที่โคซัมเมอร์ได้ไม่ยาก แล้วก็เรามีการ์ดใบใหญ่ค่อนข้างเยอะทำให้โคซัมเมอร์เก่งมากครับตอนนี้ ต่อมาเขา Obsidian ครับสี่สิบลงได้เฉพาะที่ที่มีหนึ่งจีเท่านั้นก็แน่นอน Thanos อัญมณีเต็ม deck อยู่แล้วเขา Obsidian เล่นได้ไม่ยากถ้ามือไม่เน่าเกินไป ต่อมา Blink ครับเปิดตัวสับการ์ดที่คุณลงก่อนหน้ากับการ์ดที่สูงกว่าใน deck เรานะ ก็ Blink จะสลับอะไรได้บ้างนะ ก็ถ้าอัญมณีใน deck เราหมดแล้วเนี่ยเราสับอัญมณีเข้า deck ก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเราอัญมณีเยอะมาก เราเล่น Mockingbird ได้ไวเนี่ยเราใช้ Blink สับ Mockingbird เพื่อเปลี่ยนเป็นดอกหกก็ได้นะ อย่างน้อย Mockingbird ก็เก้าพวกนี้ก็เก่งกว่าแน่นอน ต่อมาครับเป็นบ๊อบแน่นอน Thanos ต้องคู่กับบ๊อบบ๊อบจะกินการ์ดใน deck เราจนจะรับประมาณทางสิบห้านะขึ้นไป ก็เก่งอยู่แล้วนะใน deck Thanos พี่บ๊อบ Thanos เป็นของคู่กัน ต่อมา set cost ครับหกสิบครับใช้จี้ลดลงหนึ่งหน่วยตามการ์ดที่เราเล่นไปใน turn ก่อน ก็ Thanos สามารถเล่นอัญมณีได้หลายใบต่อ turn นะ set cost ก็เลยสามารถลด cost ได้ไม่ยากครับ อาจจะเหลือสี่สิบ สามสิบ อะไรอย่างนี้ก็มีให้เห็น ต่อมาก็เป็น Thanos ครับอธิบายไปต้นคลิปแล้วนะสุดท้ายก็เป็นสาขาครับหกสิบเอ็ดนะใช้จี้ลดลงสองหน่วยต่อการ์ดที่มีสิบ power ขึ้นไปใน deck เราในสนามเราขออภัยครับ ซึ่ง deck เราก็จะมีพี่บ๊อบ set cost แล้วก็ Thanos แล้วก็คอฟซิเดียนนะสี่ใบนี้ ถ้าเล่นได้ไวๆเนี่ยสาขาสามารถเหลือศูนย์จี้ได้เลยนะ แล้วแต่ location ด้วย แต่มีให้เห็นแน่นอน เอาละก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย
เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
มาดูกันในเกมนี้ครับผม เปิดมาครับ turn ที่หนึ่ง location แรกออกมาเป็น ซานดราไม่แย่นะ เราหินส้มไปเลย หินส้มก็จั่วครับ แล้วก็กัน Thanos นะ Thanos ปลอดภัย อเมริกาชาเวส เป็น deck กิลกาเมสหรือเปล่าครับ ใส่การ์ด buff มาแบบนี้ ตรงกลางเป็น Danger Room turn นี้ผมสามารถเล่นไซล็อกได้นะ turn หน้าผม Mockingbird ไปเลยได้อยู่ เพราะว่าผมก็ไม่อยากปล่อย turn ว่างอะนะ น่าจะดีกว่า โอ้ Danger Room ลงวูฟเวอรีนนะ แต่ไม่ตาย ไป deck ทำลายแล้วปะผมเปลี่ยนใจแล้วเขาไป deck ทำลายแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โอ้โหการลอก ถึง Mockingbird ผม เหลือหนึ่ง ผมสามารถไคร่าได้ครับ แล้วก็ power stone กลางก็จะไม่โดนยิงนะ เพราะว่าไคร่ากัน จอบหนึ่ง แต่ทางซ้ายเนี่ยน่าจะงานหนัก เอ้า Killmonger ครับเรียบร้อย ไปหมด Mockingbird ผม ความฝัน Mockingbird ไล่ศูนย์ หายไปแล้ว ไม่เป็นไร เราใส่หินส้มไปก็คือ Thanos ถูกทำลายได้ แต่เด็กเขาไม่น่าจะมีชังชีผมว่า เพราะฉะนั้นแล้วน่าจะไม่ส่งผลมากเท่าไหร่ เธอนี้เลยก็ต้องเล่น Mockingbird ไปเลยเนาะ เส้นขวาแล้วกัน หรือเส้นซ้ายดี เส้นซ้ายก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นซันดราไง เล่นการ์ดเยอะ ก็ดีกว่า เขาเล่นมาเป็นเดดพูลและโดนทำลายไปแล้ว
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
ถือว่าดีนะอย่างน้อยการ์ดใบนี้ไม่ทำลาย ออกจะเป็นเดดล็อกอยู่ดี คือถ้าเป็นคาร์เนตเวนอมเราจะได้เปรียบกว่าครับ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
แต่ไม่เป็นไรเนาะ มีค่าเท่ากัน มีค่าเท่ากันอันนี้ โอเค Mockingbird ซ้ายทำให้สาขาเราเหลือแค่สี่คอร์สด้วยครับ เล่นสาขากลางเลยได้นะครับ ว่าไคล่ากันอยู่แล้ว ก็หินแดงขวาเลยก็ดี ไป เลยนี้แหละ ทางซ้ายไม่สู้แล้วก็ได้นะ ก่อแห่งความเงียบเอา ไคล่าผมโดนใบป่ะน่ะออนโกอิงไม่ติด แต่ได้เขาไม่มีชังชีอยู่แล้ววะ เราไม่น่าจะต้องกลัวนะ
พูดมาพอแล้วเพื่อน ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
อื้อหือ เกมนี้มานีขึ้นน้อยมาก เพลปิดยังไงก็ต้องเป็นพี่บ๊อบครับ ต้องบ๊อบขวาด้วย โอเค เขายอมถอย จี จี ครับ
ชัยชนะ ชะตาลิขิตไว้แล้ว
มาลุยกันต่อครับผมในเกมนี้ โอ้โหมือไม่อยากเล่นแล้วอะ โลแรกก็เป็นซันดราอีกแล้วนะ แต่มือนี้ผมไม่อยากเล่นแล้วอะดูดิ ผู้เล่น Thanos พรสวรรค์ โอ้โห ยังดีนะน้องเจี๊ยบเขามาให้เราเล่น ขอร้อง อัญมณี มาหน่อยสักเม็ดนึง ได้ไหมครับ ไม่ได้ ผมเล่นไซล็อก turn นี้ไปก็ไม่มีประโยชน์ ผมคงต้องผ่านครับ เวฟ โอ้โห กาแล็กตัสหรือเปล่า แต่ถ้าเวฟแบบนี้ผมบ๊อบเลยก็ดีนะ กาแล็กตัส โอเค แต่ผมมีโอกาสโดนชางชีได้นะครับ ผมไม่มีใครล่าไง ประเด็นเลย ได้ใครล่าไหม โหแล้วบ๊อบกินใครล่าไปแล้ว โอเค คือผมโดนชางชีได้เว้ย Mockingbird แล้วกัน ผมกลัวชางชีไม่ใช่อะไร เราไหวปะ คือเราเปิดก่อนแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นให้ไม่โดนชางชี เธอหน้าอาจจะเล่นแค่ Red Guardian กับ Power Stone ด้วยซ้ำนะ ไม่สะท้อนกับ Thanos ไม่ได้ โดนชางชีแล้วการันตีแพ้เลยครับ เธอหน้าอาจจะเป็น Red Guardian กับ Power Stone จริงๆ เขายอมถอยปะไม่ถอยเหรอ มีอะไรอ่ะ บริงครับ สับกาแล็กตัสออก แต่ไม่ได้ดิกาแล็กตัสคอร์สหก ถ้าเขาชางชีเขาเป็นสิบห้านี่ยังต้องยอมถอย จี จี ครับ
ชัยชนะ เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
มาดูกันต่อครับผมในเกมนี้แล้วมือนี้ โอ้โห ผมใส่อัญมณีมาจริงปะเนี่ย ผู้ทำสโตนครับสวยเลย แต่ว่าแจ่ม ขอบคุณมาก โอ้โหเขาเป็นเฮล่าอีกแล้ววะเนี่ยวันนี้ผมเจอเฮล่าบ่อยมาก เลมูเลีย top deck ก่อน top deck ไซล็อก turn หน้าผม ramp เป็นสี่โห น่าเสียดายนะ แทนที่เราจะเล่น Mockingbird หรือ Call Obsidian ครับ เจอเลมูเลียคุมกำเนิดซะอย่างนั้นนะ โอเค Soul Stone อยู่แล้วปะทางซ้ายจัดไป ผมอยากชนะที่ White Horse Room ทุกกรณีนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมเล่น Thanos ได้เลย Thanos เราไม่โดนต่อยด้วยเพราะว่ามี Soul Stone อยู่ครับ จัดไปเลยนะ ได้แล้วเมเนจีอิ่มๆ ผม จั่วหินก่อนแล้วเล่นพี่บ๊อบดีกว่าปะ หินเหลือสองใบใน deck พอดีด้วยนะ ถ้าเล่นครบก็ Thanos เราตัวใหญ่ๆเลย น่าจะชิลนะเกมนี้ต่อให้เป็นเฮล่าก็ตาม โอเคเขาได้ Ebony Blade แต่ turn สุดท้ายแล้ว โอเคเขาทิ้งเฮล่าอีกน่าจะต้องถอยแล้วไหมครับ เขาจะยังอยู่กับผม นี่ยังต้องถอย จี จี ครับผม
ชัยชนะ ชะตาลิขิตไว้แล้ว
มาต่อกันในเกมนี้ครับ กับ location แรกครับออกมาเป็นเกาะ monster ไม่แย่นะ เรามีซาคาอยู่ แม้เราจะไม่มีชางชีก็ตาม แต่ถ้าได้ไคล่ามาก็แจ่ม โอเคเขาเป็น deck เฮล่า ผมว่าใช่ ผมว่าเฮล่าแน่ๆ เธอนี่ผมเล่นไซล็อกไหม เล่นไปเลยอ่ะ เพราะว่าเธอหน้าผม Mockingbird อยู่แล้วอ่ะ ไป ถ้า top deck เป็นอัญมณีสักก้อนก็จะดี ง่ายขอมากไปไหมปราสาทแบ็กโซนโอ้โห ลอง Mockingbird เลย เราอยากชนะที่ปราสาทอยู่แล้วนะครับ ผมชนะยังไงดีวะ ตอนเนี้ย ผม blink blink เลยได้ เพื่อให้ Mockingbird สลับมาเป็นบ๊อบแซสคอสหรือซาคา คราวนี้เราก็จะใหญ่กว่าที่ปราสาทแล้วล่ะ โอเค โคจูเบลลี่ใหญ่ไม่แพ้กัน ออกเป็น แบ็กไนท์โอเคเบาเลยทีนี้ เอ่อ อืม เขาไม่น่ามีชางชีไปได้เฮล่า ผม Thanos ดีกว่า นอตซ้ำไป สาขาปะ ไม่ใช่ นั่นก็บ๊อบเนาะ บ๊อบกลาง ทางขวาเป็น power ไอ้ time stone แล้วกัน น่าจะไหวอยู่นะ แบบนี้เขาเฮล่าอยู่แล้วว่าเธอนี้ แต่เราใหญ่จัดอะเอาอะไรมาแพ้ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม จูงกลับมา
จงกลับมา
เดทขวาไม่ไหว
เหล่าสมุนของ
เรียบร้อยครับผม จีจีครับ
ชัยชนะ เขาต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
มากันที่เกมนี้ครับ มากันลุยกันต่อและมือนี้เหมือนจะดีหรือเปล่า ผม Time Stone กลางก่อนนะ ผมไม่อยากเล่นซ้ายเอาเซเนลขึ้นมือ ไม่งั้นมือเต็มแน่ หินเรามีหินเหลืองกับหินเขียว เราจั่วยับยับอยู่แล้ว Time Stone นี่ลด cost Thanos ได้ตลอดเวลานะฮะ ไม่ต้องเล่นแบบ turn หน้าค่อยเล่น Thanos ไม่ต้อง หินเหลืองต่อเลย เกาะ monster ไม่แย่นะ เรามีสาคาเราใช้ลด cost ได้ด้วย มี Mockingbird ด้วย โอเค อือหือ ซานดราบวกหนึ่ง power ที่นี่ ผมสามารถหินแดงนะ หินม่วง หินฟ้าได้ ยังไงดีอย่างนี้ปะ ที่ผมอยากหินฟ้าทางซ้าย แต่ผมไม่รู้ว่าหินแดงจะเป็นยังไง อ่ะ วัดใจกับหินแดงแล้วกัน วาร์ป แกนเซ็นทรัลโอเค โอเค แกนเซ็นทรัลโอเค คอสโมขวาไม่แย่นะ ผมซัสควอตได้เลยยังไงล่ะ ซัสควอตเลยนะ ไป อยากได้หิน ส้ม Thanos ผมจะได้โตเบิ่มเบิ่มอยากได้โชว์ Thanos ยี่สิบอะไรอย่างนี้ ได้ไหม เมจิกครับเปิด Limbo เกมนี้มีเจ็ด turn แย่ละ location ผมเต็มมาดิ Thanos เลยอยู่แล้วเนาะ ไอออนแมนครับ
ฉันคือ
เป็น ongoing หรืออะไร
ไอออนแมน
Tribunal สักอย่าง ไม่รู้อ่ะ โหเขาไอออนแมนคอสโมเพราะการเรียกการเดียนนะ turn นี้น่าจะต้องเป็น ไคล่ากับเจฟหรือเปล่า แล้ว turn หน้าเป็นพี่บ๊อบซ้ายอะไรแบบนี้เนาะ ผมไม่รู้ว่าเขามีชางชีไหมอ่ะ เราไคล่า safe กว่าเห็นเห็น อืม โห หนักจัดปะเนี่ย
ฉันคือไอออนแมน
ไอหลอกแรมครับ น่าจะ Living Tribunal นะ ถ้าอย่างนั้นผมเปลี่ยน play ปะ ไอเจฟโยกมา ไม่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  ถ้า Living Tribunal จริงผมต้องทำให้สอง location หนักๆใช่ปะ ตรงกลางเนี่ยควรจะ Red Guardian เห็นเห็น แล้วทางขวาก็ค่อยสักคา อย่างน้อย Red Guardian ยิงมิสทีกแน่ๆ เสียดายนะหินส้มไม่มาไม่งั้น Thanos เราตัวใหญ่ละ คิดว่าเขาไม่น่าจะหลบ Red Guardian ผมได้นี่ โบกไปหนึ่งทีครับ ลาวาน่าอ่าว ออนสลอตขวา
เตรียมใจไว้ให้ดี
โอเคไม่ใช่ Living Tribunal รอดมาได้ผมเกมนี้ จี จี ครับ
ชัยชนะ